คืนวันศุกร์ที่ฝนตกหนักอาคารพักอาศัยเก่าในซอยเงียบที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพกลับมีบางอย่างที่ไม่ปกติเกิดขึ้นใน Block C บันไดทางเดินมืดสนิทเหลือแค่หลอดไฟสีเหลืองที่กระพริบเป็นจังหวะเหมือนจะดับทุกวินาทีผู้อยู่อาศัยบางคนเห็นเงาใครบางคนเดินผ่านชั้นสามไปอย่างรวดเร็วแต่ไม่มีใครกล้าตามขึ้นไปเพราะในอาคารนี้เสียงทุกอย่างสะท้อนก้องได้ยินทั่วทั้งตึกแต่คืนนี้กลับเงียบจนผิดปกติ ราวตีหนึ่งกว่าๆผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ห้องสามสี่ได้ยินเสียงบางอย่างเหมือนคนเดินเร็วๆหน้าโถงทางเดินเธอแนบหูฟังกับประตูแต่ไม่ทันที่เธอจะคิดอะไรเสียงเหมือนคนกรีดร้องดังขึ้นสั้นๆเพียงหนึ่งวินาทีก่อนจะเงียบหายไปอย่างไร้ร่องรอยคำว่ากรีดร้องอาจฟังเวอร์ไปแต่เสียงนั้นเต็มไปด้วยความกลัวและรีบเร่งขนาดที่ทำให้เธอถอยหลังออกมาด้วยหัวใจเต้นแรงเธอเปิดประตูออกไปดูแต่โถงทางเดินว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ไม่มีเสียงเท้าไม่มีประตูห้องไหนเปิดเหมือนเสียงนั้นไม่เคยเกิดขึ้นจริง ตอนเช้าชาวตึกเริ่มคุยกันว่ามีคนใน Block C ไม่เห็นลงมาทำงานตั้งแต่เมื่อคืนโดยเฉพาะชายคนหนึ่งในห้อง สาม เอฟ ที่ปกติจะออกจากห้องตั้งแต่เช้าตรู่แต่วันนี้เงียบสนิทตำรวจถูกเรียกมาหลังจากเพื่อนร่วมงานของเขาบอกว่าเขาไม่มาติดต่อที่ทำงานและโทรศัพท์ถูกปิดเจ้าหน้าที่เดินตรวจทั่ว Block C และพบร่องรอยบางอย่างที่น่ากังวลมีคราบเลือดเล็กๆตรงบันไดชั้นสามเป็นเส้นสั้นๆที่เหมือนมีคนเช็ดให้หายไปแบบรีบๆเมื่อเคาะประตูห้อง สาม เอฟ ไม่มีการตอบรับตำรวจตัดสินใจเปิดประตูเข้าไปภายในห้องเต็มไปด้วยกลิ่นอับเหมือนถูกปิดทิ้งไว้หลายวันทั้งที่เขาเพิ่งใช้ชีวิตอยู่เมื่อวานของใช้กระจัดกระจายเหมือนมีการต่อสู้บนพื้นใกล้ประตูมีรอยเลือดบางๆแต่ไม่มีร่างไม่มีสัญญาณว่าเจ้าของห้องไปไหนทุกอย่างบอกได้เพียงว่าเขาไม่ได้ออกจากห้องนี้ด้วยตัวเอง กล้องวงจรปิดในชั้นไม่สามารถจับภาพอะไรได้เพราะเสียมานานแต่กล้องในชั้นล่างจับภาพได้เพียงเงาของคนสองคนเดินลงบันไดช่วงเกือบตีสองคนแรกคือเงาคล้ายชายในชุดสีดำแต่คนที่สองกลับดูเหมือนถูกลากเบาๆตามหลังมาแต่เนื่องจากมุมกล้องไม่ชัดใครเป็นใครไม่มีใครยืนยันได้ภาพสุดท้ายคือประตูลิฟต์ปิดช้าๆและหลังจากนั้นไม่มีใครออกจากตึกผ่านประตูนั้นอีกจนถึงเช้า เสียงกรีดร้องใน Block C กลายเป็นหัวข้อที่ทุกคนพูดถึงแต่ยิ่งพูดก็ยิ่งสับสนเพราะไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นเสียงของเหยื่อหรือเสียงของคนที่เห็นเหตุการณ์แต่ไม่มีโอกาสบอกใครบางคนเริ่มย้ายออกบางคนเริ่มกลัวบันไดชั้นสามจนไม่กล้าเดินตอนกลางคืนและบางคนก็เชื่อว่าคนร้ายอาจยังอยู่ในอาคารอาศัยอยู่ใกล้ห้องของพวกเขาเองโดยไม่มีใครรู้ตัว และเสียงกรีดร้องสั้นๆเพียงหนึ่งวินาทีในคืนนั้นยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงอีกเลย